กสทช.เตรียมแจกคูปองล็อตแรกวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ให้กลุ่มที่สามารถรับโครงข่ายดิจิทัล ยี่สิบเอ็ด จังหวัด ครัวเรือนละหนึ่งฉบับ ส่วนล็อตที่สองจัดส่งได้ในเดือนพฤศจิกายน และล็อตสุดท้ายในกลางปีหน้า ขณะที่ผู้ให้บริการโครงข่ายยืนยัน วางโครงข่ายครอบคลุมได้ภายในเดือนมีนาคมปีหน้า ล่าสุดมีรายงานว่าทนายความจาก ห้า บริษัทเคเบิลทีวี ยื่นฟ้องกสท.กรณีห้ามออกอากาศช่อง สาม อนาล็อก กองกำลังผาเมืองปะทะขบวนการยาบ้า หก คน บริเวณสันเขารอยต่อระหว่างบ้านโป่งขม อำเภอแม่จันเชียงราย จับชาวเขาหนึ่งคน ยึดยาบ้า สี่แสน เม็ด พบปลอกกระสุนอากาศ สามสิบ นัด สารภาพรับจ้างแบกเป้ยาบ้าส่ง มีคนถือปืนคุ้มกันตลอดเส้นทาง เร่งตามจับที่เหลือ ปริมาณน้ำฝนจากจังหวัดกระบี่และนครศรีธรรมราชไหลลงสู่คลองอีปันแม่น้ำตาปีสุราษฎร์ธานี และล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนหมู่ที่แปดจมน้ำ สามสิบ หลัง ถนนในหมู่บ้านถูกตัดขาดใช้งานไม่ได้ ต้องรอฝนที่ทิ้งช่วงให้น้ำลด